สวนถั่วแดงของพ่อน้ำฝน ปลูกวันที่1 สิงหาวันนี้วันที่7 กันยาเดือนกับ7 วัน โตแล้ว พรุ่งนี้จะเริ่มฉีด 4Tree ครั้งแรกเดี๋ยวอีก7 วันจะมาดูใหม่ เนื้อที่ประมาณ3 ไร่กว่า ต้นก็สมบูรณ์อยู่แต่อยากใช้ 4Tree จะมาดูอีกทีว่าเป็นยังไง